คุณเคยไหม เลื่อนฟีดในโซเชียลอยู่ดีๆ แล้วรู้สึกว่าชีวิตเราช่างธรรมดาเหลือเกิน เพื่อนคนหนึ่งได้งานใหม่เงินเดือนดีขึ้น อีกคนแต่งงานมีครอบครัวอบอุ่น บางคนไปเที่ยวต่างประเทศแทบทุกเดือน ส่วนเรายังอยู่ที่เดิมเหมือนเวลาหยุดเดินไปเฉยๆ มันเริ่มจากแค่ความรู้สึกเล็กๆ แต่ค่อยๆแผ่ขยายกลายเป็นเสียงในใจที่ดังขึ้นเรื่อยๆว่า เรายังไม่ดีพอ เรายังต้องพยายามอีกเยอะ หรือบางครั้งก็แอบถามตัวเองเบาๆว่า ทำไมชีวิตเราถึงไม่เป็นแบบเขาบ้างนะ ทั้งที่ในความเป็นจริงเราอาจไม่ได้อยากมีชีวิตแบบใครเลยด้วยซ้ำ แต่เมื่อเห็นความสำเร็จความสุขหรือภาพลักษณ์ที่ดูสมบูรณ์แบบของคนอื่น เราก็เผลอเปรียบเทียบตัวเองโดยไม่รู้ตัว มนุษย์แทบทุกคนมีพฤติกรรมนี้การเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น มันไม่ใช่เพราะเราอิจฉาเสมอไป แต่เพราะสมองของเราถูกโปรแกรมมาให้ทำแบบนั้นตั้งแต่แรก เราใช้การเปรียบเทียบเพื่อ “ประเมินตัวเอง” ว่าเรายืนอยู่ตรงไหนในสังคม เราควรปรับปรุงอะไรหรือเรามีค่าแค่ไหนเมื่อเทียบกับคนอื่น ในยุคก่อนการเปรียบเทียบอาจเป็นแค่ระหว่างเพื่อนบ้านหรือคนในหมู่บ้านเดียวกัน แต่ในยุคนี้โซเชียลมีเดียทำให้เราสามารถเปรียบเทียบกับทั้งโลกได้ในไม่กี่วินาที เราเห็นแค่เศษเสี้ยวของชีวิตคนอื่น ส่วนที่ดีที่สุดของเขา แต่กลับเอามาวัดกับด้านที่เปราะบางที่สุดของตัวเอง ผลก็คือเรารู้สึกเหมือนตัวเองขาดบางอย่างตลอดเวลา ทั้งที่ในความจริงเราอาจมีชีวิตที่ดีอยู่แล้ว เพียงแต่เราไม่ได้มองเห็นมัน คำถามคือ ทำไมเราถึงชอบเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นนัก อะไรอยู่เบื้องหลังความคิดเหล่านี้ และเราจะหลุดพ้นจากวงจรการเปรียบเทียบได้อย่างไร โดยไม่ต้องปิดใจหรือแกล้งทำเป็นไม่สนใจโลก ในตอนนี้เราจะมาค่อยๆ ถอดรหัสพฤติกรรมนี้ไปด้วยกัน เพื่อเข้าใจว่าการเปรียบเทียบไม่ใช่ศัตรู แต่มันคือกระจกสะท้อนที่บอกเราว่า เราให้คุณค่ากับอะไรในชีวิตกันแน่ พื้นฐานทางจิตวิทยาของการเปรียบเทียบ ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนว่า การเปรียบเทียบไม่ได้เป็นสิ่งเลวร้ายโดยเนื้อแท้ แต่มันคือกลไกทางจิตวิทยาที่ถูกฝังอยู่ในสมองของมนุษย์มาตั้งแต่โบราณ เพื่อช่วยให้เราประเมินตัวเองรู้ว่า เราควรปรับปรุงตรงไหน และเข้าใจตำแหน่งของตัวเองในสังคม นักจิตวิทยาชื่อดังลีออน เฟสทิงเออร์ได้เสนอแนวคิดที่เรียกว่า ทฤษฎีการเปรียบเทียบทางสังคม ตั้งแต่ปีคศ 1954 เขาพบว่ามนุษย์มีแรงจูงใจภายในที่อยากประเมินคุณค่าของตนเอง และวิธีที่ง่ายที่สุดในการทำเช่นนั้นก็คือ การมองดูคนอื่น พูดง่ายๆคือ เรารู้ว่าเราเป็นใครก็ต่อเมื่อเราเห็นว่าคนอื่นเป็นอย่างไร เราใช้ผู้อื่นเป็นเหมือนกระจกสะท้อน เพื่อดูว่าเราดีพอไหมเก่งแค่ไหน หรือประสบความสำเร็จเท่าคนอื่นหรือยัง ประเภทของการเปรียบเทียบ อธิบายว่าการเปรียบเทียบมีอยู่สองแบบหลักๆ คือ 1. การเปรียบเทียบขึ้นบน คือการเปรียบเทียบตัวเองกับคนที่เรามองว่าดีกว่าเรา เช่นคนที่มีรายได้สูงกว่าหน้าตาดีกว่าประสบความสำเร็จมากกว่า การเปรียบเทียบแบบนี้อาจทำให้เรารู้สึกด้อยหรือท้อใจ แต่ในอีกมุมหนึ่งมันก็สามารถสร้างแรงบันดาลใจได้ ถ้าเรามองว่าเขาทำได้เราก็ต้องทำได้เหมือนกัน 2. การเปรียบเทียบลงล่าง คือการมองไปยังคนที่มีสถานการณ์แย่กว่าเรา เพื่อทำให้เรารู้สึกดีขึ้นเช่น อย่างน้อยเราก็ยังมีงานทำ หรืออย่างน้อยเรายังมีคนรักเรา การเปรียบเทียบแบบนี้ช่วยลดความเครียด และทำให้รู้สึกขอบคุณในสิ่งที่มี แต่ถ้ามากเกินไปก็อาจกลายเป็นความพอใจปลอมๆ ที่ทำให้เราไม่พัฒนา ทำไมสมองถึงต้องเปรียบเทียบ มนุษย์เป็นสัตว์สังคม เราดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยการเชื่อมโยงกับคนอื่น และสิ่งสำคัญที่สมองเราต้องทำอยู่เสมอคือ หาตำแหน่งของเราในฝูง ในอดีตการรู้ว่าตัวเองอยู่ในลำดับไหนของสังคมมีความหมายต่อการอยู่รอด เช่นใครเป็นผู้นำใครมีทรัพยากรใครอ่อนแอหรือเข้มแข็งกว่า ดังนั้นสมองเราจึงถูกโปรแกรมให้สังเกตและเปรียบเทียบโดยอัตโนมัติ เพื่อปรับพฤติกรรมให้เข้ากับสังคม แม้โลกปัจจุบันจะต่างออกไปแต่สมองเรายังทำงานแบบเดิม เราไม่ได้เปรียบเทียบเพื่อเอาชีวิตรอดอีกต่อไป แต่เพื่อเอาตัวรอดทางอารมณ์ คือเพื่อให้รู้สึกว่าตัวเองยังมีคุณค่า ยังได้รับการยอมรับและยังเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม ยุคโซเชียลเมื่อการเปรียบเทียบกลายเป็นกับดัก ในอดีตการเปรียบเทียบอาจเกิดขึ้นเฉพาะในวงเล็กๆ เราอาจเปรียบเทียบกับเพื่อนร่วมงานหรือคนในชุมชน แต่ในยุคนี้โลกออนไลน์ได้ขยายขอบเขตนั้นไปจนถึงระดับทั่วโลก เพียงแค่เปิดโทรศัพท์เราก็สามารถเห็นคนที่สวยกว่ารวยกว่าเก่งกว่า และดูเหมือนมีความสุขกว่าได้ตลอดเวลา สิ่งที่อันตรายคือ สิ่งที่เราเห็นในโซเชียลมักไม่ใช่ความจริงทั้งหมด แต่เป็นเวอร์ชั่นที่ถูกเลือกแล้ว เราดูชีวิตคนอื่นผ่านมุมที่ดีที่สุดของพวกเขา แต่กลับเอามันมาเปรียบเทียบกับด้านที่อ่อนแอที่สุดของเราเอง งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนียพบว่า คนที่ใช้โซเชียลมีเดียมากกว่า 2 ชั่วโมงต่อวัน มีแนวโน้มรู้สึกไม่มีความสุขกับชีวิตตัวเองสูงขึ้นถึง 30% เพราะพวกเขามักตกอยู่ในวงจรของการเปรียบเทียบโดยไม่รู้ตัว เมื่อการเปรียบเทียบเชื่อมโยงกับคุณค่าตัวเอง Self WORTH ในเชิงจิตวิทยา คุณค่าตัวเอง Self WORTH หรือ Self ESTEEM คือการรับรู้ว่าตัวเองมีคุณค่าเพียงใด และหนึ่งในตัวแปรสำคัญที่ส่งผลต่อ Self WORTH ก็คือการเปรียบเทียบ เมื่อเรามองคนที่เหนือกว่า แล้วรู้สึกว่าตัวเองด้อยกว่า Self WORTH ของเราจะลดลง เราจะเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า เราดีพอไหม หรือเราทำอะไรผิดพลาดหรือเปล่า และถ้าสมองทำแบบนี้บ่อยๆ มันจะกลายเป็นวงจรซ้ำซ้อนของความรู้สึกไม่พอที่ยากจะหลุดออกมา ในทางกลับกันถ้าเราสามารถใช้การเปรียบเทียบในเชิงบวก เช่นมองคนเก่งกว่าแล้วนำมาเป็นแรงบันดาลใจ Self WORTH ของเราจะไม่ถูกทำลาย แต่มันจะกลายเป็นพลังในการเติบโตแทน ข้าวหลามตัดสีน้ำเงินขนาดเล็กการเปรียบเทียบ เครื่องมือที่มีสองด้าน การเปรียบเทียบไม่ใช่เรื่องผิด มันคือเครื่องมือของสมอง และเช่นเดียวกับเครื่องมือทุกชนิดมันขึ้นอยู่กับ เราจะใช้มันอย่างไร ถ้าเราใช้มันเพื่อสร้างแรงกดดันให้ตัวเองโดยไม่จำเป็น เราจะรู้สึกเหนื่อยและหมดพลัง แต่ถ้าเราใช้มันเป็นแรงขับเคลื่อน เพื่อเรียนรู้และพัฒนาตัวเองจากผู้อื่น มันก็จะกลายเป็นพลังบวกที่ช่วยยกระดับชีวิตเราได้จริงๆ ดังนั้นการเข้าใจพื้นฐานทางจิตวิทยาของการเปรียบเทียบ ไม่ใช่เพื่อหยุดเปรียบเทียบทั้งหมด เพราะเป็นไปไม่ได้ แต่เพื่อรู้ทันว่าเมื่อไหร่ที่มันเริ่มทำร้ายเรา และเมื่อไหร่ที่มันกำลังช่วยให้เราเติบโต เพราะสุดท้ายแล้ว เราไม่ได้ต้องเลิกเปรียบเทียบ แต่เราต้องเปรียบเทียบอย่างมีสติ รู้ว่าเรากำลังดูใคร และดูไปเพื่ออะไร เมื่อเข้าใจจิตวิทยาเบื้องหลังนี้ คุณจะเริ่มเห็นว่าการเปรียบเทียบไม่ใช่ศัตรู แต่มันคือกระจกที่สะท้อนความต้องการลึกๆในใจเรา และถ้าเรารู้จักใช้มันอย่างถูกวิธี มันอาจกลายเป็นแรงบันดาลใจอันทรงพลังที่สุดในชีวิตเลยก็ได้ ผลกระทบของการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เมื่อเรารู้แล้วว่าการเปรียบเทียบเป็นกลไกตามธรรมชาติของสมอง คำถามต่อมาคือแล้วมันส่งผลอย่างไรกับชีวิตเรา ความจริงคือการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นมีสองด้านเหมือนเหรียญ ด้านหนึ่ง มันสามารถกลายเป็นแรงผลักให้เราเติบโต แต่อีกด้านหนึ่งมันก็สามารถกัดกินความสุขและคุณค่าของเราทีละนิดโดยที่เราไม่รู้ตัว ด้านลบเมื่อการเปรียบเทียบกลายเป็นกับดักทางใจ 1. รู้สึกด้อยค่าและไม่พอใจในชีวิตตนเอง ทุกครั้งที่เรามองเห็นคนที่ดูเหนือกว่า สมองเรามักจะไปโฟกัสที่สิ่งที่เราขาดแทนที่จะเห็นสิ่งที่เรามี เราเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมเรายังไปไม่ถึงตรงนั้น ทำไมเรายังไม่ดีพอ ความคิดเหล่านี้ค่อยๆกัดเซาะความเชื่อมั่นในตัวเอง จนกลายเป็นความรู้สึกด้อยค่า และถ้าเกิดซ้ำบ่อยๆ มันอาจพัฒนาเป็นภาวะซึมเศร้าเบาๆ โดยไม่รู้ตัว 2. สูญเสียความมั่นใจและ การเปรียบเทียบทำให้เราประเมินคุณค่าของตัวเองจากมาตรฐานของคนอื่น แทนที่จะมองว่าเรากำลังเดินบนเส้นทางของเราเอง เรากลับเอาความสำเร็จของคนอื่นมาเป็นบรรทัดฐาน และพอเราไม่ถึงมาตรฐานนั้น เราก็รู้สึกว่าตัวเองล้มเหลว ทั้งที่จริงๆ แล้วเส้นชัยของแต่ละคนไม่เหมือนกันเลย 3. เกิดความเครียดอิจฉาหรือแม้แต่โกรธโดยไม่รู้ตัว ความอิจฉาเป็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ แต่มันสามารถกลายเป็นพลังลบได้ถ้าเราไม่รู้ทันมัน การเห็นคนอื่นประสบความสำเร็จอาจกระตุ้นความรู้สึกว่าทำไมเขาถึงได้ในสิ่งที่เรายังไม่มี และเมื่อความรู้สึกนี้สะสมมากขึ้นมันอาจกลายเป็นพลังที่ผลักให้เรา ไม่ใช่อยากดีขึ้น แต่อยากเห็นคนอื่นแย่ลง ซึ่งทำร้ายทั้งเขาและตัวเราเองในระยะยาว 4. ทำให้เราหลงลืมตัวตนที่แท้จริง การเปรียบเทียบบ่อยๆ ทำให้เราวิ่งตามเป้าหมายของคนอื่น มากกว่าการฟังเสียงของหัวใจตัวเอง เราเริ่มอยากได้สิ่งที่คนอื่นมีทั้งที่มันอาจไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการจริงๆ จนวันหนึ่งเราอาจหันกลับมาถามตัวเองว่า ชีวิตที่เราวิ่งตามอยู่มันคือสิ่งที่เราต้องการจริงหรือเปล่า 5. ความสัมพันธ์ที่เปราะบางลง การเปรียบเทียบยังสามารถกัดกร่อนความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนคนรักหรือคนในครอบครัว เพราะเมื่อเรามองอีกฝ่ายผ่านเลนส์ของการแข่งขัน ความจริงใจและความไว้วางใจจะค่อยๆจางหาย ความรักที่ควรเติมเต็มกันกลับกลายเป็นความรู้สึกว่าใครเหนือกว่าใคร ซึ่งเป็นบาดแผลที่มองไม่เห็นแต่ทรงพลังมาก ด้านบวกเมื่อการเปรียบเทียบกลายเป็นแรงผลักดัน แม้การเปรียบเทียบจะมีด้านมืดแต่ถ้าเราใช้มันอย่างมีสติ มันก็สามารถกลายเป็นพลังที่ผลักให้เราก้าวไปข้างหน้าได้เช่นกัน 1. สร้างแรงบันดาลใจ การเห็นคนอื่นทำสิ่งที่เรายังทำไม่ได้สามารถปลุกพลังในใจเราให้ลุกขึ้นพัฒนา มันทำให้เราเชื่อว่าเราก็ทำได้เหมือนกัน ถ้าเราพยายามมากพอ ความแตกต่างคือเราต้องมองมันจากมุมของการเรียนรู้ ไม่ใช่การเปรียบเทียบคุณค่า 2. ช่วยให้ตั้งเป้าหมายได้ชัดเจนขึ้น การเปรียบเทียบในระดับที่เหมาะสมช่วยให้เรามีภาพตัวอย่าง ว่าเราต้องการเติบโตไปในทิศทางไหน มันไม่ต่างจากการใช้แผนที่ชีวิตที่ช่วยให้เรามองเห็นเส้นทางของตัวเองชัดขึ้น 3. กระตุ้นการพัฒนาตนเอง เมื่อเราเห็นใครบางคนเก่งกว่า หรือมีคุณสมบัติที่เราอยากมี เราสามารถใช้สิ่งนั้นเป็นแรงจูงใจในการฝึกฝนตัวเอง แทนที่จะรู้สึกได้เราเลือกที่จะเรียนรู้ และนั่นคือการเปลี่ยนพลังเปรียบเทียบให้กลายเป็นพลังเติบโต 4. เพิ่มความเข้าใจและเห็นอกเห็นใจ การสังเกตความแตกต่างระหว่างเรากับคนอื่น ยังช่วยให้เราเข้าใจโลกมากขึ้น เราเริ่มเห็นว่าทุกคนมีเส้นทางมีปัญหาและมีเวลาของตัวเอง เมื่อเข้าใจสิ่งนี้เราจะเปรียบเทียบลดลงและเห็นคุณค่าในความแตกต่างมากขึ้น สรุปการเปรียบเทียบไม่ผิดแต่ต้องรู้ทันมัน ปัญหาไม่ได้อยู่ที่เราชอบเปรียบเทียบ แต่คือเราปล่อยให้การเปรียบเทียบมาควบคุมความสุขของเรา เราจะเริ่มรู้สึกเจ็บปวดเมื่อเราเอาความสำเร็จของคนอื่น มาใช้ตัดสินคุณค่าของตัวเอง แต่ถ้าเราสามารถเปลี่ยนมุมมองได้ จากเขาดีกว่าเราเป็นเรามีอะไรที่แตกต่าง จากเขาไปไกลกว่าเราเป็นเรายังมีเวลาที่จะเติบโต เราก็จะเปลี่ยนการเปรียบเทียบให้กลายเป็นเครื่องมือแห่งการเติบโตได้ เพราะในที่สุดแล้ว การเปรียบเทียบไม่ได้บอกว่าใครดีกว่าใคร แต่มันเพียงสะท้อนว่าเรากำลังให้คุณค่ากับสิ่งใด หากเรารู้จักมองมันด้วยใจที่เปิด การเปรียบเทียบจะไม่ใช่บาดแผลแต่เป็นบทเรียน ไม่ใช่แรงกดดันแต่เป็นแรงผลัก และไม่ใช่เครื่องมือทำร้ายตัวเอง แต่คือกระจกสะท้อนการเติบโตของเราทุกคน วิธีจัดการและลดการเปรียบเทียบ การเปรียบเทียบไม่ใช่สิ่งผิดเพราะมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ แต่สิ่งที่ทำร้ายเราคือการเปรียบเทียบโดยไม่รู้ตัว จนกลายเป็นกับดักที่คอยตัดคุณค่าของเราเอง ข่าวดีคือ เราสามารถลดอิทธิพลของการเปรียบเทียบได้ โดยไม่ต้องพยายามเลิกเปรียบเทียบทั้งหมด แค่เปลี่ยนวิธีมองและรู้ทันความคิดของตัวเองเท่านั้น 1. รู้เท่าทันช่วงเวลาที่ตัวเองเริ่มเปรียบเทียบ ขั้นตอนแรกของการจัดการคือการตระหนักรู้ ทุกครั้งที่เราเริ่มรู้สึกว่าเขาดีกว่าเรา หรือเรายังไม่พอ ให้หยุดสักนิดแล้วถามตัวเองว่า ตอนนี้ฉันกำลังเปรียบเทียบอะไร ฉันรู้สึกแบบนี้เพราะอยากเติบโตหรือเพราะกำลังดูถูกตัวเอง เพียงแค่เรารู้ทันความคิดมันก็เหมือนเรากดหยุดคลื่นอารมณ์ที่กำลังถาโถม ไม่ให้พาเราดิ่งลึกไปกว่าที่ควร การรู้ทันคือการดึงตัวเองกลับมาที่ปัจจุบัน และยอมรับว่าเราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่มีทั้งจุดแข็งและจุดอ่อน 2. เปลี่ยนมุมมองจากการเปรียบเทียบเป็นการเรียนรู้ แทนที่จะถามว่าทำไมเขาทำได้แต่เราทำไม่ได้ ให้ลองถามใหม่ว่า เขาทำยังไงถึงทำได้แบบนั้น เราสามารถเรียนรู้อะไรจากเขาได้บ้าง ทันทีที่เราย้ายโฟกัสจากการแข่งขันไปเป็นการเรียนรู้ ความรู้สึกอิจฉาจะค่อยๆจางลง แทนที่ด้วยความอยากพัฒนา เพราะความจริงคือ ทุกคนมีเส้นทางที่ต่างกันมีต้นทุนที่ไม่เท่ากัน เราจะไม่มีวันเข้าใจชีวิตของใครได้ทั้งหมด ดังนั้นการนำบางส่วนของชีวิตเขามาเปรียบกับทั้งชีวิตของเรา มันไม่ยุติธรรมกับตัวเราเลย 3. ฝึกขอบคุณในสิ่งที่มีแทนการโฟกัสสิ่งที่ขาด หนึ่งในเทคนิคทรงพลังที่สุดในการลดการเปรียบเทียบคือการฝึก gratitude หรือการรู้สึกขอบคุณในสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว ลองจดทุกวันว่า วันนี้มีอะไรบ้างที่เรารู้สึกดี เราได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ หรือแค่ได้พักผ่อนอย่างสงบก็เป็นเรื่องที่ควรขอบคุณแล้ว การขอบคุณทำให้สมองเปลี่ยนโฟกัส จากสิ่งที่เรายังไม่มีเป็นสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว และนั่นจะค่อยๆลดแรงดึงดูดของการเปรียบเทียบลงอย่างเป็นธรรมชาติ เมื่อเรามองเห็นคุณค่าในสิ่งเล็กๆรอบตัว เราจะเริ่มรู้ว่าชีวิตของเราก็มีความงามในแบบของมันเอง 4. จำกัดการใช้โซเชียลมีเดียอย่างมีสติ โซเชียลมีเดียเป็นสนามใหญ่ที่สุดของการเปรียบเทียบที่ไร้ขอบเขต เพราะเรามองเห็นแต่ช่วงเวลาที่ดีที่สุดของคนอื่น แต่ไม่เห็นเบื้องหลังที่เขาเคยล้มเหลวหรือเหนื่อยล้า คุณไม่จำเป็นต้องปิดทุกช่องทาง แต่ควรใช้มันอย่างมีสติ เลือกติดตามคนที่สร้างแรงบันดาลใจมากกว่าคนที่ทำให้รู้สึกด้อย ถ้าเห็นคอนเทนต์แล้วรู้สึกแย่ให้พักจากหน้าจอแล้วกลับมาดูใจตัวเอง ลองกำหนดเวลาที่จะเช็คโซเชียลในแต่ละวันเช่นแค่เช้าและเย็น การเว้นระยะจากโลกออนไลน์ คือการคืนพลังให้กับจิตใจ เพื่อกลับมาใช้เวลาคุณภาพกับชีวิตจริงของเรา 5. ตั้งเป้าหมายที่อิงกับตัวเราเอง หลายครั้งเรารู้สึกไม่ดีเพราะเราเอาเป้าหมายของคนอื่นมาเป็นมาตรฐานของตัวเอง แต่ความจริงคือชีวิตของเราไม่ได้ต้องเหมือนใคร ลองเปลี่ยนจากเป้าหมายแบบอยากเก่งเท่าคนนั้น มาเป็นอยากเก่งกว่าเมื่อวานของตัวเอง เป้าหมายที่อิงกับตัวเองจะทำให้เราเห็นความก้าวหน้าทีละนิด ไม่ต้องรีบไม่ต้องแข่งขัน แต่เดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและมีความสุข เพราะความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากการไปถึงเร็วที่สุด แต่มาจากการเดินในเส้นทางที่เป็นของเราเอง 6. ยอมรับความแตกต่างของเส้นทางชีวิต คนแต่ละคนมีเวลาของตัวเอง บางคนสำเร็จเร็ว บางคนใช้เวลานานกว่าจะเจอสิ่งที่รัก แต่ไม่ได้หมายความว่าใครเหนือกว่าใคร ชีวิตไม่ใช่การแข่งขันแต่มันคือการเติบโต เราอาจยังไม่ถึงจุดที่ฝันไว้แต่ไม่ได้หมายความว่าเราล้มเหลว เราแค่กำลังอยู่ในช่วงทางผ่านของการเรียนรู้ เมื่อเราเข้าใจสิ่งนี้เราจะเริ่มอ่อนโยนกับตัวเองมากขึ้น ไม่กดดันไม่เร่งไม่โทษตัวเอง แต่เลือกที่จะเดินต่ออย่างมีสติ 7. สร้างความเชื่อมั่นจากภายใน หนึ่งในเหตุผลที่เราชอบเปรียบเทียบ คือเรายังไม่มั่นใจในคุณค่าของตัวเอง เรามักต้องการให้คนอื่นยืนยันว่าเราดีพอ แต่ความมั่นใจที่แท้จริงต้องมาจากข้างใน ไม่ใช่คำชมจากภายนอก เริ่มจากการยอมรับข้อดีเล็กๆของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นความพยายามความซื่อสัตย์หรือความอดทน เพราะสิ่งเหล่านี้คือหลักฐานของความมั่นคงทางใจ เมื่อเรายอมรับตัวเองได้จริงๆ เสียงเปรียบเทียบในหัวจะค่อยๆเบาลง แทนที่ด้วยเสียงที่บอกว่า เราอาจยังไม่ดีที่สุด แต่เรากำลังดีขึ้นทุกวัน 8. ใช้การเปรียบเทียบอย่างมีสติให้เป็นเครื่องมือพัฒนา แทนที่จะพยายามเลิกเปรียบเทียบทั้งหมด ลองฝึกเปรียบเทียบอย่างมีสติแทน ถ้าเห็นคนเก่งกว่าเรียนรู้จากเขา ถ้าเห็นคนที่พยายามใช้เขาเป็นแรงบันดาลใจ ถ้าเห็นคนที่ล้มเหลวเตือนใจว่าไม่มีใครสมบูรณ์แบบ เมื่อเราใช้การเปรียบเทียบในเชิงเรียนรู้ มันจะไม่สร้างความทุกข์แต่กลับช่วยให้เราพัฒนาอย่างต่อเนื่อง 9. สรุปใจ เปรียบเทียบได้แต่ต้องไม่ลืมรักตัวเอง สุดท้ายนี้อย่าลืมว่า เราไม่จำเป็นต้องดีกว่าคนอื่น เพื่อจะมีคุณค่า เราแค่ต้องรู้จักตัวเองให้มากพอว่าเราต้องการอะไร และยอมรับตัวเองให้มากพอว่าตอนนี้เรากำลังทำดีที่สุดแล้ว บางครั้งเราอาจยังไม่ถึงเส้นชัย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราไม่เก่งพอ เพราะทุกคนมีจังหวะชีวิตที่ต่างกัน และสิ่งสำคัญที่สุดคือ อย่าหยุดเติบโตเพียง เพราะเรามองเห็นคนที่ไปไกลกว่า เปรียบเทียบได้ แต่ต้องไม่ลืมว่าคุณก็มีคุณค่าในแบบของคุณเอง เพราะสุดท้ายแล้วความสุขไม่ได้อยู่ที่การชนะใคร แต่มันอยู่ที่การรู้ว่าวันนี้เราเป็นตัวเองได้ดีแค่ไหน บทสรุปข้อคิดปิดท้าย คุณรู้ไหม เราเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นแทบทุกวัน บางครั้งก็โดยไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ เราเห็นคนประสบความสำเร็จแล้วใจหนึ่งก็รู้สึกยินดี แต่อีกใจกลับเผลอถามว่า แล้วเราล่ะทำไมยังอยู่ตรงนี้ มันไม่ใช่เพราะเราอิจฉา แต่มันเป็นเพราะเรายังอยากรู้ว่าเรามีคุณค่าแค่ไหน มนุษย์ทุกคนต่างโหยหาการยอมรับไม่ว่าจะจากสังคมหรือจากตัวเอง แต่ปัญหาคือ เรามักไปวัดคุณค่าของตัวเองด้วยไม้บรรทัดของคนอื่น เราเปรียบเทียบรายได้ทั้งที่ต้นทุนชีวิตไม่เหมือนกัน เราเปรียบเทียบความสัมพันธ์ทั้งที่เบื้องหลังของแต่ละคู่ไม่เหมือนกัน เราเปรียบเทียบรูปลักษณ์ทั้งที่เราเกิดมาคนละแบบคนละจังหวะ และยิ่งเปรียบเทียบมากเท่าไหร่ เรายิ่งห่างไกลจากความสงบในใจมากขึ้นเท่านั้น ความจริงที่เรามักลืม ไม่มีใครในโลกที่มีทุกอย่างครบพร้อม และไม่มีใครที่ไม่มีอะไรเลย แม้แต่คนที่คุณคิดว่า perfect เขาเองก็มีเรื่องที่เขาไม่มั่นใจ มีจุดที่เขาเปรียบเทียบกับคนอื่นเหมือนกัน สิ่งที่คุณเห็นอาจเป็นแค่เศษเสี้ยวหนึ่งของเรื่องราวชีวิตเขา เหมือนภาพถ่ายหนึ่งใบที่ซ่อนเรื่องราวนับพันไว้เบื้องหลัง ดังนั้น อย่าตัดสินคุณค่าของตัวเองจากภาพบางส่วนของคนอื่น เพราะคุณก็มีเรื่องราวมีการเดินทางและมีคุณค่าในแบบของคุณเอง เพียงแต่คุณอาจยังไม่ได้หยุดมองและยอมรับตัวเองอย่างแท้จริงเท่านั้น การเติบโตไม่ใช่การแข่งขัน ชีวิตไม่ใช่สนามแข่งที่ใครเข้าเส้นชัยก่อนถือว่าชนะ แต่เป็นเส้นทางที่แต่ละคนต้องเรียนรู้ในเวลาของตัวเอง บางคนอาจประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อย บางคนอาจต้องใช้เวลาครึ่งชีวิตกว่าจะเข้าใจว่าตัวเองต้องการอะไร แต่สุดท้ายทั้งสองคนก็เติบโตเหมือนกัน เพราะการเติบโตไม่วัดกันที่ความเร็ว แต่วัดกันที่ความเข้าใจในตัวเอง คุณอาจยังไม่รู้คำตอบของชีวิตวันนี้ แต่นั่นไม่ได้แปลว่าคุณล้มเหลว มันแปลว่าคุณกำลังอยู่ระหว่างการค้นพบ และทุกก้าวเล็กๆที่คุณเดิน แม้มันจะดูช้าหรือไม่สมบูรณ์แบบ แต่มันก็ยังพาคุณไปข้างหน้าเสมอ หยุดเปรียบเทียบแล้วเริ่มมองเห็นตัวเอง ลองใช้เวลาสักวันหนึ่งปิดโทรศัพท์หยุดดูใครแล้ว หันมามองตัวเองอย่างจริงจัง ถามตัวเองเบาๆว่า ฉันต้องการอะไรจากชีวิตจริงๆ สิ่งที่ฉันกำลังทำอยู่ตอนนี้มันตอบโจทย์ใจของฉันไหม ฉันกำลังใช้ชีวิตตามความคาดหวังของใคร เมื่อเรากล้าตั้งคำถามเหล่านี้ เราจะเริ่มเห็นภาพชัดขึ้นว่า จริงๆ แล้วเราไม่ได้อยากเหนือกว่าใคร เราแค่อยากภูมิใจในตัวเองเท่านั้นเอง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการปลดล็อกจากการเปรียบเทียบ คุณค่าในตัวเองไม่ต้องพิสูจน์ด้วยใคร คุณมีคุณค่าตั้งแต่วันที่คุณยังไม่ได้ทำอะไรเลย เพียงเพราะคุณเป็นคุณ คุณไม่ต้องทำให้ใครพอใจเพื่อจะรู้สึกว่าตัวเองดีพอ ลองคิดดู ดอกไม้ไม่ได้พยายามบานให้เหมือนกัน แต่มันก็ยังสวยในแบบของมัน คนก็เหมือนกัน ไม่มีใครต้องเหมือนใคร และไม่มีใครต้องเก่งทุกด้าน เพราะเราทุกคนถูกสร้างมาเพื่อเติมเต็มโลกนี้ในบทบาทที่ต่างกัน ดังนั้นอย่าใช้พลังชีวิตของคุณไปกับการพยายามเป็นเหมือนคนอื่น แต่จงใช้มันเพื่อเติบโตเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ข้อคิดสุดท้าย เมื่อคุณรู้สึกว่าชีวิตของคนอื่นดูดีกว่าเสมอ ขอให้จำสิ่งนี้ไว้ ทุกคนต่างมีเส้นทางของตัวเอง และเส้นทางของคุณก็มีค่าไม่แพ้ใคร อย่าดูถูกจุดเริ่มต้นของตัวเอง เพราะมันคือจุดที่คนอีกหลายคนยังไม่กล้าเริ่ม อย่าลืมให้เกียรติความพยายามเล็กๆที่คุณทำทุกวัน เพราะมันคือหลักฐานว่าคุณไม่ยอมแพ้ สุดท้ายนี้ไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหนของชีวิต ขอให้เชื่อว่าคุณกำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องสำหรับตัวคุณเอง แม้มันจะไม่เร็วแต่ขอให้มั่นใจว่าทุกก้าวของคุณมีความหมาย ถ้าคุณกำลังฟังคลิปนี้อยู่ตอนนี้ อย่าเพิ่งปิดนะครับ ลองทำสิ่งนี้ดูภายในคืนนี้ หยิบกระดาษขึ้นมาหนึ่งแผ่นแล้วเขียนว่า สิ่งที่ฉันภูมิใจในตัวเอง3อย่าง มันอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆอย่าง ฉันยังตื่นมาทำงานแม้จะเหนื่อย ฉันพยายามไม่พูดจาร้ายกับใครในวันนี้ ฉันยังอยู่ตรงนี้และไม่ยอมแพ้ จากนั้นอ่านมันซ้ำเบาๆ แล้วพูดกับตัวเองว่า ฉันไม่จำเป็นต้องเหมือนใครเพราะฉันก็ดีพอในแบบของฉันแล้ว ทำแบบนี้ทุกวัน คุณจะเริ่มรู้สึกว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่การเปรียบเทียบ แต่มันอยู่ที่การยอมรับตัวเอง ขอให้คุณเชื่อในเส้นทางของตัวเอง เดินต่อไปอย่างมั่นใจ และอย่าลืมว่า คุณไม่จำเป็นต้องชนะใคร แค่ชนะใจตัวเองในแต่ละวันก็เพียงพอแล้ว ขอบคุณจากใจจริงครับ ที่คุณอยู่ฟังมาจนถึงตอนสุดท้ายของคลิปนี้ ผมอยากให้คุณรู้ว่าแค่คุณเปิดใจรับฟังและตั้งใจเรียนรู้เรื่องการเปรียบเทียบวันนี้ นั่นก็แปลว่าคุณกำลังก้าวสู่เส้นทางของการเข้าใจตัวเองมากขึ้นแล้ว เราอาจไม่สามารถหยุดความคิดเปรียบเทียบได้ทันที แต่ทุกครั้งที่คุณรู้ตัวว่ากำลังเผลอเปรียบเทียบ แล้วเลือกกลับมามองตัวเองด้วยความเมตตา นั่นคือชัยชนะเล็กๆที่สำคัญมากในชีวิต อย่ากดดันตัวเองว่าต้องเลิกเปรียบเทียบให้ได้ในทันที เพราะสิ่งนี้คือธรรมชาติของมนุษย์ แต่สิ่งที่เราทำได้คือ เลือกว่าจะให้มันควบคุมใจเรามากแค่ไหน จำไว้นะครับ คุณไม่จำเป็นต้องเก่งที่สุด ไม่จำเป็นต้องมีมากที่สุด แค่คุณยังคงพยายามเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นทุกวัน นั่นก็มีค่ามากเกินพอแล้ว และถ้าวันไหนคุณรู้สึกเหนื่อย หรือรู้สึกว่าตัวเองด้อยกว่าใคร อยากให้คุณกลับมาฟังคลิปนี้อีกครั้ง เพื่อเตือนตัวเองว่า ฉันไม่จำเป็นต้องเหมือนใครเพราะฉันก็ดีพอในแบบของฉันแล้ว ถ้าคลิปนี้ช่วยเติมพลังหรือทำให้คุณรู้สึกเข้าใจตัวเองมากขึ้น อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามช่อง เพื่อไม่พลาดคลิปแนวจิตวิทยาและแรงบันดาลใจดีๆแบบนี้ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังด้วยใจ และขอให้คุณเชื่อในเส้นทางของตัวเองเสมอ เพราะสุดท้าย คุณไม่ต้องเป็นคนที่ดีที่สุดในสายตาใคร แค่เป็นคุณที่รักและเข้าใจตัวเองให้มากขึ้นในแต่ละวัน ก็เพียงพอแล้ว